ก่อนนี้เหรอที่ซื้อฮาคิ
ดูเลยดูเลย
โอ้รอด้วยรอด้วย
ใช่ ขึ้นมาขึ้นตามผมมาเลยแอด
โอ้พี่โดดไม่สูงอะดิ ไหนตรงนี้เหรอ อย่า
ใช่
ซื้อกับใคร แรลลี่อู
นี่ไงแอ้ด แรลลี่คุณลุงแรลลี่
เอ้า ก้าวกากามิมาไงเนี่ย
10,000
แล้ว
25,000
ต้องซื้ออันไหนอ่ะ
เออเนี่ยแอดเงินพอแล้วมันซื้อหมดเลย
สกายจัม
ซื้อหมดเลยแอดซื้อให้หมดเลย
มันราคาเท่าไหร่เฮ้ย10,000เรียน skill อู้ค่าเรียน10,000นะแรลลี่ แล้วอันที่สองอ่ะ 25,000
แต่แอดซื้อหมด ซื้อหมด
เฮ้ยถูกนะถูกนะ
ใช่ อันนั้นคือฮาคิ
เฮ้ยอันที่สาม100,000
ไอ
เฮ้ยพอดีเฮ้ยพอดีเงินหมดชิวๆแล้วทำไงเวลาใช้อะทำไงอะ
ไอจากอัน อากดตัวเจดิ
กดตัว J เฮ้ยโอ้
โคตรเท่เลยว่ะ
เครื่องฮาคิ
แอดลองกด R ตัว R ตัว R แล้วชี้เมาส์ไปตรงไหนก็ได้อ่ะ
กดตัว R
อย่างเช่นผมจะวับไปตรงแรลลี่นะผมก็จะวับไปตรงแรลลี่
เฮ้ย
นะ
ไหนกดไม่ได้ต้องเอาตัว J ออกก่อนได้ป่ะ
ส่วนอันสุดท้ายก็เป็นแกปโป้ก็จะกระโดดสูงขึ้นแอดลองกระโดดดิ
เฮ้ยเฮ้ยตัว R ตอนแรกพี่กดติดแต่ตอนนี้มันกดไม่ติดแล้ว อ๋อได้แล้ว
มันจะรี cooldown ด้วยแอดผมลืมบอก
แล้วมีอะไรอีก
แอด มานี่มาแอดมานี่เลยอันนี้มันต้องใช้แบบระยะใกล้ๆหน่อยกว้างๆ กระโดดสูงสูง ประมาณนี้
พอ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไป
เฮ้ยโอ้
ไวด้วย
จำได้2 ดอก
อาบน้ำเลย ให้ไว รู้เรื่องมึงนะบอกแล้วฟังนะ เดี๋ยวนี้ด้วย
แน่แน่ มา
ได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโดนได้ไง
อ้าวไอ้ดินไปนอน
โดนตียัดหน้าด้วย เร็ว
<laughs>
<laughs> มาแอดมา ทับคนเลยเดี๋ยวผมตีให้
ก็90นะจัดไป
แอดผมลืมบอกถ้าแอดแบบว่า จะพาแอดเอาดับแจ้งว่ะแอดต้องเวล200ขึ้นไปอ่ะผมจะพาแอดไปเอาดับแจ้งคุดนี่
เฮ้ยได้ 70,000 EP เหรอถ้าค่าครบ7ตัวไอ้พวกเนี้ย เฮ้ยลากให้หน่อยถ้างั้น
ใช่
ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยิน
ได้ยินก็รู้เรื่องก็เร็วๆ
<coughs>
<laughs> ดื้อนะไอ้ดินดื้อนะ
แก้วลงเลยนะ เอาคนเดียวอ่ะ
ไม่ยอมเลิกเล่นนะ <laughs> แบบได้นะ
เร็วๆจอง
อ่า
ตัวเดียวเหรอ
กุมารเข้าหรือจะโดนไอ้กุมารจะโดนน้ำตีอยู่เลยเนี่ย
เออด่านนี้ตีง่ายว่ะ เน้น quest เนี่ยเน้นเป็น quest
เข้าหัว เอ้ยแอดมีคนลากเข้าหัวผม
อ๋อใครมาตีเอง
เอามันดิ
เฮ้ยเอ้าพี่โดนว่ะ
เอามันดิ หวยกูนี่
เฮ้ยโหดเกินว่ะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนักเลง นักเลงว่ะเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหดเกิน โดนอะไรขาดนะ
มันไล่ฆ่าแอดผมดูมันผมยังไม่ตัน
ละโอ้ยพี่กลับมาวอเตอร์เซเว่น อะไรทำไมพี่ save ไม่ติดวะ
ลืมจะเปล่า
โอ้ยภารกิจอุตส่าห์รับมา
ผมไม่ไหวแล้วว่ะอย่างนี้ต้อง
พี่ว่าฟาร์มวอเตอร์เซเว่นนี่เร็วสุดละเร็วสุดละฟาร์มวอเตอร์เซเว่นดีกว่า
แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอฆ่ามันก่อน รู้แต่ผมฆ่าไม่ก่อนไม่ไหวละนี่ไหนวะ
ฮาคิมันช่วยอะไรได้ปะ ถ้าเปิดแล้วกด skill มันแรงขึ้นไหมฮาคิอะ
ตกปลาผมเชื่อเลยว่าหลายคนคงจะต้องนึกถึงสาทะเลห้วยหนองคลองบึงเพราะเนื่องจากเป็นแหล่งหาชั้นดีเลย
ไงครับไงครับ
พริกไทยดำถ้าคือ เบสิกไปจะสี่โดยการ
เฮ้ยเฮ้ยกลัวแล้ว
อ่าเดี๋ยวกำลัง
ชิวๆ โหดไหมโหดไหมโหดไหมเครื่องฮาคิ นี่ครับเครื่องฮาคิครับเครื่องฮาคิเฮ้ยโอ้ใครมาเกรียนวะเนี่ยมีคนเกรียนว่ะ
ผมมาแดดไป
ไปแล้วไม่อยู่แล้วออกเกมหนีแล้ว
ผมจัดให้
บ๊ายบายบ๊ายบาย
แอดอย่ากด enable PVP นะไม่งั้นแอดจะโดนไอ้นี่แหละ
เองไปนอนแล้วดินไปนอนแล้วเดี๋ยวแม่ตีนะ
เฮ้ยผมไม่ได้โดนแม่ตีครับ
<laughs> ทำไม
ไปแล้วแอด
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย